สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักของชาวราศีมกรนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาถึง 19 มกราคมนะคะ เป็นดวงไตรมาสที่ 3 คือกินระยะเวลา 3 เดือนก็คือกรกฎาสิงหากันยานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงนี้เป็นดวงทั่วไป ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ปูอยากให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ สำหรับชาวราศีมกร ว้าว เป็นดวงที่ ไพ่ตัวตนของคุณขึ้นมาคือได้ Ace of Cups เป็นดวงที่มีความสุขสมหวังนะคะ สมปรารถนาเป็นดวงของการที่แบบพบรักครั้งใหม่สดชื่นเขาเรียกว่าสดชื่นแจ่มใสใจเต้นระรัวนะคะ มันจะเป็นภาวะของการที่ว่าคุณจะเป็นดวงที่มีเสน่ห์มาก มีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ แล้วในหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำให้คุณแบบตกหลุมรักนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักกันมาก่อน หรืออาจจะเป็นคนที่คุณคุยกันผ่านตากันจากออนไลน์อย่างนี้ก็ได้เนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังเกิดความที่แบบว่า เอ๊ะ เราจะเชื่อเขาได้ไหมนะ เพราะว่ามันอาจจะรู้จักกันผิวเผิน และการที่เขาเข้ามา แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ขยันพูดขยันจีบมาอย่างสม่ำเสมออย่างเงี้ย มันทำให้คุณใจสั่นแล้วคุณรู้สึกแบบ in love อะ แต่ในขณะเดียวกันคุณยังรู้สึกว่าเขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคุณเนี่ยจริงใจกับเขานะคะ อยากมั่นคงกับเขามากๆ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากมีความรู้สึกถึงการที่แบบถูกรักและได้รักอีกครั้ง สำหรับในเรื่องของการงาน การงานนี้เป็นดวงที่ดีมากๆนะคะ 3 เดือนนี้ ชาวราศีมกรนะคะ คนที่มีเขาเรียกว่ามี skill ติดตัวเนาะ ไม่ว่าความสามารถพิเศษของคุณจะเป็นอะไร คุณสามารถเอามาเป็น เขาเรียกว่าต่อยอดในเรื่องของการสร้างรายได้ได้นะมีอาชีพที่2ที่3แน่นอนนะคะ หลายคนอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบ ทำธุรกิจเล็กๆ ปูเข้าใจในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยหลายคนก็อยากมีรายได้เสริม ก็อาจจะเริ่มจากการที่แบบซื้อมาขายไปอะไรอย่างนี้ค่ะ การขายของออนไลน์เนี่ยค่อนข้างได้ผลดีนะคะ คุณจะได้รับเงินที่แบบเป็นกอบเป็นกำ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความขยันของคุณนะ ขยันมากก็ได้มาก ขยันน้อยก็อาจจะได้น้อยหน่อยนะคะ แต่ที่แน่ๆคุณจะรู้สึกแฮปปี้กับชีวิตของคุณมากๆในช่วง3เดือนนี้การงานการเงินความรักเนี่ยคุณจะมีความสุขกายสบายใจมีความรู้สึกแบบ มีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะ ปูขอเริ่มต้นที่การงานนะคะ การงานชาวราศีมกร 3 เดือนนี้ไตรมาสที่ 3 จะเป็นยังไง ได้ไพ่3ถ้วยเข้ามานะคะ 9 เหรียญ 9 ถ้วย โอ้โห เป็นดวงของการที่ คุณน่าจะเจอ passion อะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องของการงาน แล้วทำให้คุณมีความรู้สึกแบบอยากทุ่มเต็มที่ อยากทุ่มเกินร้อย คุณมีความมั่นใจมากว่าคุณจะทำเงินได้จากสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ แล้วก็เป็นการที่แบบคุณมองเห็นภาพถึงการที่คุณจะได้กำไรหรือคุณได้จับเงินจากธุรกิจนี้ ไพ่บอกว่าสู้เลยทำเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าเพิ่งคาดหวังมากเกินไป มันก็ยังมีไพ่5ดาบเข้ามาอยู่นะ ไพ่5ดาบตรงเนี้ยมันก็จะหมายถึงการที่ การถูกแทงข้างหลังในเรื่องของสัญญาว่าจ้างอย่างเงี้ยเราต้องดูให้ดีว่าอาจจะมีแบบทริกกี้เล็กๆที่ทำให้เราอาจจะเสียเปรียบได้กลโกงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าในเรื่องของมันพอมันเต็มมันพอมันตามมันด้วยแบบชายอดเงี้ยเราก็ยังเป็นไพ่แบบ9ถ้วยอย่างเงี้ยปูอะค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าคุณจะมีความมั่นใจเกินไป แล้วคุณก็เขาเรียกว่ามีความมั่นใจมี ความที่อยากจะทำเขาเรียกว่าความมุ่งมั่นนะคะ ความมุ่งมั่นความต่อสู้ความมั่นใจที่มันมากเกินไปมากมากจนเกินที่คุณจะ มองถึงข้อเสียของมันหรือข้อผิดพลาดของมัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไพ่เตือนนะคะว่าโอเคแหละความมั่นใจความสุขหรือ passion ที่คุณกำลังจะทำเนี่ยมันดีไหมมันดีอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ไพ่ก็บอกว่าให้ลดความมั่นใจลงมาหน่อยนะคะเผื่อมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ ไพ่แนะนำว่าถ้าทำคนเดียวได้ทำคนเดียวดีกว่านะคะ อย่าไปร่วมหุ้นกับใครเนาะหรือถ้าเราไปกู้ยืม เงินเข้ามาเนี่ยก็ดูในเรื่องของสัญญาดีๆในการที่เราจะไป partner อะไรกับใครก็ให้ดูเรื่องของสัญญาใน อย่าพูดกันปากเปล่านะเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรมาก็ได้ ถ้าขายไอเดียนี้ก็ระวังโดนกอบไอเดียอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณทำงานประจำทำงานที่เป็นบริษัท ก็มีแนวโน้มว่าผลงานที่คุณสร้างอย่างเงี้ยก็อาจจะขโมยไปได้เหมือนกันเนาะ มันก็อาจจะให้คุณเกิดความแบบรู้สึกเสียใจรู้สึกแบบโกรธรู้สึกโมโหเล็กๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณก็จะปล่อยไปนะเพราะคุณก็รู้สึกว่าคุณก็ดีกว่าที่เป็นอยู่พูดไงล่ะก็ฉันเก่งฉันก็สามารถที่จะทำอะไร ให้ดีกว่านี้ได้อีกหลายอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ปูเองก็ไม่ได้ดูดวงนานเนาะคำศัพท์แสงที่จะใช้แบบอธิบายมามันก็ยังวนๆอยู่นะคะเดี๋ยวจะพยายามปรับตัว แล้วถ้าเป็นเรื่องการเงินล่ะการเงิน3เดือนนี้จะเป็นยังไง ได้ The Tower ได้3เหรียญ King of Cups โอ้การเงินเนาะ บอกได้เลยว่าดีนะคะ ดีตรงที่แบบว่ามันอาจจะยังในช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นกอบเป็นกำอย่างที่พื้นฐานดวงคุณบอกว่าถ้าทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยนะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นไพ่ของการที่ว่าคุณก็จะเกิดการที่ มี mindset ว่าฉันอยากจะมั่นคง ฉันอยากจะมีเงินมากกว่านี้ ฉันจะเป็นคนขยัน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ชาวราศีมกรก็ยังเป็นคนที่ยังชิลอยู่ ก็ยังจะเป็นบางครั้งบางอารมณ์ เราก็อาจจะรู้สึกแบบพักหน่อยดีกว่า หรือช่วงนี้ชิลอยู่ยังไม่ทำก็ได้ เพราะฉะนั้นการเงินในช่วงนี้เนี่ย มันก็อาจจะเข้ามาตามแรง passion ของเรานะคะ แต่มันก็จะมีภาพของการที่คุณมองเห็นว่าตัวเองอ่ะอยากจะรวยอยากจะมั่นคงอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะขยัน ขยันนะคะ ขยันเพื่อที่จะให้ความสำเร็จ ให้ความแบบเขาเรียกว่าการอิสระทางด้านการเงินของคุณเนี่ยเป็นภาพให้มันชัดเจนขึ้น คุณก็จะขยันขึ้นนะคะ ทำงาน ศิลปะดี เป็นนักเขียนดี เป็นนักแต่งเพลงได้ เป็นนักร้องนักแสดง เป็นคนที่อยู่ในแวดวงศิลปะ การใช้สุนทรีในการสร้างสรรค์งานเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ หลายคนจะเป็นนักวาดภาพประกอบเนาะ เขียนบทความอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่ใช้แบบ ความคิดสร้างสรรค์อย่างเงี้ยค่ะ เกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการซื้อมาขายไป เป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆคุณจะไม่ได้มีอาชีพเดียวนะ คุณจะมี 2-3 อาชีพนะคะ ในการสร้างรายได้ แล้วคุณก็จะรู้สึกสนุกกับมันมากๆนะคะ อุ้ยไพ่ใบนี้หล่นออกมา เล่นหุ้น <laughs> ไพ่ใบนี้เอาดีทางด้านหุ้นก็ได้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นหุ้นนี้ก็อยากให้เป็นเล่นไปทีละนิดๆหน่อยๆ ลองดูก่อนก็แล้วกันเนาะ ยังไม่ต้องที่แบบว่าจะทุ่มเยอะซื้อเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ในเรื่องของความรัก แต่จริงๆไพ่8เหรียญเนี่ยมันก็พูดถึงหุ้นก็ได้นะคะ เป็นไพ่หุ้น เล่นหุ้นเล่นเหรียญอะไรประมาณนี้ค่ะ ความรักนะคะ ความรักไตรมาสนี้ของชาวราศีมกรคือ ความลุ่มหลงหลงไหล ความมีเสน่ห์ จริงๆด้วย ที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมกรน่าจะเจ็บปวดในเรื่องของความรักมามากพอสมควร มีเกณฑ์การถูกหักหลังการถูกโกหก การถูกทอดทิ้ง ทรยศนะคะ การ ผิดหวังในความรักมาอย่างรุนแรง ทำให้ช่วงนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักปูบอกได้เลยนะ คุณอยากรู้สึกแบบ ฉันยังไม่พร้อม ฉันเจ็บหนักอยู่ ฉันขอพักก่อนได้ไหม ฉันยัง ไม่รู้สึกที่ ฉันยังเจ็บปวดอยู่นะคะ แต่คุณเชื่อไหมว่ายิ่งคุณปิดกั้นตัวเองเท่าไหร่ ยังอยากอยู่กับคนเดียวเท่าไหร่เนี่ย มันหนีไม่พ้น เพราะยังไงซะนะคะ คุณก็จะมีเสน่ห์แรง คุณจะถูกจีบนะคะ มีหลายคนมากมาย เข้ามาให้คุณเลือกนะคะ มี เข้ามาให้คุณเลือก เข้ามาอยากรู้จักคุณ เข้ามาแบบอยากทำให้คุณดีขึ้น มามอบความรักให้กับคุณ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์มากๆ ถูกเอาอกเอาใจได้รับของขวัญนะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบ เยียวยา ทำให้คุณรู้สึกแบบสบายใจขึ้นนะคะ แล้วก็หลายคนก็อาจจะได้เจอรักแท้ก็ได้ แต่ว่าก็ยังแบบด้วยความที่เรายังเจ็บอยู่นะคะ จากอดีตเราก็ไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ เราจะเปิดใจให้กับความรักครั้งนี้ดีไหม มันก็ยังมีความลังเลอยู่ แต่ไพ่ก็แบบว่า เอาละใน3เดือนนี้นะ ไม่ว่าคุณจะเคยเจ็บหนักมาแค่ไหนเนี่ย ใน3เดือนนี้มันก็จะถูกเยียวยา แล้วก็คุณก็กำลังจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะแบบ มีความรักครั้งใหม่หรือเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง นะคะสำหรับชาวราศีมกรสรุปสั้นๆในเรื่องของการงานการเงินก็คือว่า ขยันมากได้มาก <laughs> ขยันน้อยได้น้อยนะคะ ชิลมากก็อาจจะได้น้อย ช่วงไหน passion เยอะก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบทำเงินได้มากนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการเงินการงานเนี่ย มันก็ยังเป็นช่วงที่คุณมีความสุขกายสบายใจอยู่เนาะ มีสิ่งที่คุณอยากจะทำ มีสิ่งที่คุณอยากจะผจญภัย มีสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณกล้าได้กล้าเสียค่อนข้างมีสูงนะคะ ทำงานต่างประเทศดี ติดต่อดีลกับประเทศดี การค้าขายออนไลน์ดีนะคะ และที่สำคัญคุณไม่ได้มีแค่1งาน คุณจะมี2งาน 3งานเข้ามาหรือ4งานก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกคุณมี passion คุณก็จะขยันมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักจบไปเลยค่ะ อะไรที่มันไม่ดีนะคะ เพราะว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังจะมีเสน่ห์ มีคนมามอบความรัก มีคนมาเยียวยาหัวใจนะคะ คุณอาจจะตกหลุมรักเขาหรืออาจจะไม่ตกหลุมรักเขาก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย การที่มีใครเข้ามาสักคนเห็นคุณค่าของคุณเนี่ย มันก็จะเยียวยาคุณนะคะ และทำให้คุณพร้อมที่จะเปิดใจก้าวต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับชาวราศีมกรก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจาะกันในเรื่องของความรักโดยเฉพาะนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ